เบาหวานขึ้นตาไม่ใช่เรื่องเล็กค่ะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็เปรียบเสมือนร่างกายเนี่ยมีภาวะเลือดที่ดูเป็นน้ำข้นน้ำหวานน้ำเชื่อมที่อยู่ในร่างกายตลอดเวลาค่ะ ดวงตาก็เหมือนกันค่ะ เลือดที่เหมือนน้ำเชื่อมก็จะเหมือนดวงตาที่โดนแช่อิ่มตลอดเวลา เส้นเลือดก็เช่นเดียวกันค่ะ พอโดนเส้นเลือดเนี่ยโดนน้ำตาลเข้าไปมากๆค่ะ ก็จะทำให้เกิดรูรั่วรอยรั่วระหว่างตัวเส้นเลือดขึ้นมาค่ะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมีการรั่วของเลือดออกมา เจ้าไขมันก็รั่วออกมาได้ค่ะทำให้จอประสาทตาบวมได้ค่ะทำให้คนไข้เนี่ยนะคะ มองภาพแล้วมัวค่ะ จนถึงภาพบิดเบี้ยวภาพซ้อนหรือมีจุดหยักใยเล็กๆลอยไปลอยมาเสมือนว่ามีเลือดออกในน้ำวุ้นตาได้ค่ะ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆตาบอดได้เลยนะคะ ถ้าไม่ติดตามการรักษาค่ะ การรักษาโดยหลักโดยรวมเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ควรปล่อยไว้นะคะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยแนะนำให้ตรวจตาอย่างน้อยปีละครั้งนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่นะคะ ควบคุมน้ำหนักตัวให้เหมาะสมนะคะ ควบคุมโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ก็จะสามารถทำให้เส้นเลือดของเรานะคะ กลับมาสู่ปกติสำหรับใครนะคะ ถ้าชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ